คุณฟังคะปัจจุบันเนี่ยทั่วโลกก็มีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก Internet of Things นะคะ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หุ่นยนต์ โดรนเนี่ยมาประยุกต์ใช้เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการผลิตของภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรด้วยนะคะ มีการยกระดับการบริการแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในอนาคตมากยิ่งขึ้น เราก็จะได้ยินคำว่า Smart Smart ทั้งหลายเนี่ยเยอะแยะ Smart Factory and Automation Smart Farming Smart Home Smart Office นะคะ ประเทศไทยเองก็เช่นกันค่ะรัฐบาลได้กำหนดนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ นะคะ ปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศ ไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมนะคะ จึงสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตร อุตสาหกรรม การบริการ นำเทคโนโลยีมาใช้นะคะ รวมทั้งได้กำหนดนโยบาย ห้า อุตสาหกรรมในอนาคตคือ New S Curve โดยมีอุตสาหกรรมหุ่นยนต์นี่แหละค่ะ เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต วันนี้นะคะ เชิญมาพูดคุยกันกับคุณดุสิตอนันตรักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการชี้นำและเตือนภัยภาคอุตสาหกรรมจากสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมค่ะ สวัสดีค่ะ คุณดุสิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณสลินนาครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยการใช้นวัตกรรมด้านหุ่นยนต์แล้วระบบอัตโนมัติในประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อต้องเรียนภาพรวมให้ให้ทราบคร่าวๆนะครับ ว่าในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ประเทศไทยเรามีการลงทุนเรื่องของหุ่นยนต์กับระบบอัตโนมัติประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทนะครับ ตัวเลขอาจจะเยอะนะครับ แต่ว่าพอเรามาดูค่าเฉลี่ยนะครับ ก็พบว่าจะค่อนข้างต่ำนะครับ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกนะครับ เอ่อในปีที่แล้วนะครับ เราจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณการใช้หุ่นยนต์กับระบบอัตโนมัติประมาณ หกสิบ ตัวต่อแรงงาน หนึ่งหมื่น คนนะครับ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยโลกนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ จะเห็นว่าประเทศไทยเนี้ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกค่อนข้างเยอะนะครับ ในขณะที่ประเทศอื่นอย่างเช่นเกาหลีหรือสิงคโปร์นะครับ
ค่ะ
มีการใช้หุ่นยนต์กับอัตโนมัติที่ค่อนข้างสูงเป็นอันดับสูงสุดของของทุกประเทศทั่วโลกเลยนะครับครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยคิดว่าจริงๆประเทศไทยเราน่าจะให้มีการส่งเสริมเรื่องของหุ่นยนต์กับระบบอัตโนมัติ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
หุ่นยนต์ การใช้หุ่นยนต์เนี่ย การใช้หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติเนี่ยในการผลิตสินค้าทั้งอุตสาหกรรม แล้วก็ส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ด้วย นี่เป็นเรื่องที่เราน่าจับตา ทีนี้ เอ่อ การใช้หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติเนี่ยนะคะ ความต้องการเนี่ย demand side ของมันเป็นยังไงคะ
คือคือในปัจจุบันนะครับ ถ้าเราไปดูตัวเลขของการใช้หุ่นยนต์กับระบบอัตโนมัติในภาคอุตสาหกรรมนะครับ จะเห็นว่าจะค่อนข้างต่ำอยู่นะครับ ประมาณร้อยละยี่สิบห้า แล้วก็อยู่กระจุกตัวที่อุตสาหกรรมหลักๆนะครับ อย่างเช่นยานยนต์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าโลหะกล หรือโลหะและเครื่องจักรกลนะครับแต่อย่างที่เรียนนะครับว่าในอนาคตนี้การใช้หุ่นยนต์กับระบบอัตโนมัติจะแพร่หลายมากขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะหลังจากโควิดนะครับ เพราะว่าพอผ่านยุคโควิดมาเนี้ยการ การการผลิตแบบ new normal คงไม่เหมือนเดิม
อืม
คือเดิมเนี้ยเราเน้นการผลิตผลิตในปริมาณที่เยอะๆนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ต้นทุนการผลิตถูกลง แต่ว่าหลัง
อื ม
new normal เนี้ยความต้องการของลูกค้าเนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นการผลิตเนี้ยจะเป็นลักษณะของ small lot นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีความยืดหยุ่นนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งการใช้หุ่นยนต์กับ ระบบอัตโนมัติเนี้ยจะมาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ อันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับ แล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
social distancing ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดว่ามีการระบาดอีกรอบหนึ่งต้องต้องต้องไม่ให้คนเข้าโรงงานนะครับ ผมมองว่าเออเรื่องของระบบอัตโนมัติเนี้ยจะมาตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงาน
อืม มาแทนเนาะ
ก็คือยังทำงานได้อยู่อะครับครับ
อืม แต่ตอนนี้มันกระจุกอยู่ในอุตสาหกรรมใหญ่เท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จริงๆ หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะการลงทุนระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติเนี้ยต้องใช้เงินลงทุนเยอะ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะครับ อย่างเช่นพวกอาหารสิ่งทอหรือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เองอาจจะไม่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะครับ แต่จริงๆการลงทุนมันมีหลายสเกลนะครับ คือถ้าเป็นอุตสาหกรรมใหญ่เนี้ยเขาก็จะเป็นสเกลแบบ total solution นะครับ ทั้งรายการผลิตนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ เอส เอ็ม อี เนี้ยจริงๆเราก็มาพิจารณาในส่วนที่เป็น simplify automation นะครับ ก็คือพวกระบบอัตโนมัติอย่างง่ายนะครับ ที่จะช่วยแก้ปัญหาพวกการผลิตที่เป็นคอขวดหรือ
อืม
จะการผลิตที่คิดว่าเป็นเป็นเป็นจุดที่เสียค่าใช้จ่ายเยอะ เราก็เอามาใช้ได้นะครับ คือผมไม่อยากให้มองว่าการลงทุนหุ่นยนต์อัตโนมัติต้องใช้เงินลงทุนร้อยล้านขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
มันมีหลายตัวอย่างนะครับ
อืม
ที่มีการใช้ อัตโนมัติในอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ใช้เงินลงทุนไม่เยอะนะครับ
ค่ะ อ๋อ ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับเออมีโรงงานหนึ่งนะครับ พอดีผมเคยเข้าไปดูนะครับ เป็นโรงงานผลิตแป้งสำเร็จรูปนะครับ ก็มีการเอาระบบอัตโนมัติเนี้ยมาใช้อยู่แค่สองจุดนะครับ
ค่ะ
ก็คือจุดหนึ่งก็คือใช้ระบบคล้ายๆกับสกาด้านะครับ มาใช้ในการควบคุมการอบนะครับของแป้งนะครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
มีการใช้ในการตรวจสอบวิเคราะห์ข้อมูลการทำงานของเครื่องจักรแบบเรียลไทม์นะครับ ก็เลยทำให้เห็นภาพรวมของระบบแล้วก็ตอบสนองได้ทันท่วงที อันนี้คือจุดหนึ่งนะครับ กับอีกจุดหนึ่งเนี้ยใช้ในเรื่องของ เครื่องบรรจุแป้งนะครับ โดยใช้ระบบพี
ค่ะ
แอล ซี ก็ทำให้เกิดความเที่ยงตรงและก็แม่นยำสูงนะครับ การลงทุนของโรงงานผลิตแป้งแปรรูปเนี้ยครับ ใช้เงินลงทุนของระบบอัตโนมัติแค่เจ็ดล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่รวมค่าติดตั้งแล้วก็การทดลองเครื่องด้วย
อืม
แต่ว่าผลลัพธ์ของการติดตั้งเนี้ยก็ทำให้ต้นทุนทางตรงต่อหน่วยลดลงร้อยละสองนะครับ คือฟังดูเหมือนจะลดลงน้อย
ค่ะ
แต่เมื่อเทียบกับการผลิตที่มีปริมาณเยอะ มันก็จะทำให้มีความคุ้มทุนเร็วขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ที่
ค่ะ
อยากจะให้ทาง เอส เอ็ม อี รวมทั้งผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะครับ อย่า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 ทิ้งระบบอัตโนมัติไป แล้วก็พยายามพิจารณาว่าเอ๊ะจริงสามารถนำมาใช้ตรงจุดไหนได้บ้างนะครับ
อืม โอ้ น่าสนใจมาก เห็นว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเองก็มีนโยบายส่งเสริม demand เนี่ยนะคะ เพื่อขยายตลาดการใช้หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติเนี่ยไปทั่วประเทศด้วย มีนโยบายส่งเสริมยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างที่คุณปรินาพูดเมื่อสักครู่นะครับในส่วนของรัฐบาลเองเราก็จะมีนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ใช่ไหมครับเป็นนโยบายหลักอยู่นะครับพอคราวนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการภาคการผลิตนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
บี โอ ไอ เองหรือทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองนะครับก็มีมาตรการนะครับผมยกตัวอย่างอย่างกรณีของ บี โอ ไอ เองนะครับก็จะมีมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพด้านการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรนะครับสมมุติว่าเป็นบริษัทหนึ่งอยากจะนำระบบอัตโนมัติหรือหุ่นยนต์มาใช้ในภาคการผลิตนะครับก็สามารถไปยื่นขอรับการส่งเสริมส่งเสริมมาตรการนี้จากทาง
อืมค่ะ
บี โอ ไอ ได้นะครับซึ่งจะได้รับสิทธิประโยชน์อยู่ อยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสามปีนะครับในสัดส่วนร้อยละห้าสิบของเงินลงทุนนะครับซึ่งโครงการนี้ครับยังเปิดอยู่นะครับจนถึงธันวาคมปีหน้าเอ่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะครับอันนี้คือในส่วนของ บี โอ ไอ นะครับในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมเองนะครับที่ดูแลผู้ประกอบการเนี้ยเราก็จะมีเรื่องของการเตรียมสินเชื่อจากกองทุนพัฒนา เอส เอ็ม อี ตามแนวประชารัฐนะครับเตรียมสินเชื่อไว้ให้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับประมาณร้อยละสองนะครับก็คือว่าถ้าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศเนี้ยสนใจในการที่จะใช้ระบบอัตโนมัติในการปรับปรุงการผลิตนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับโดยเราถ้าถ้าโรงงานที่ได้
อืม
สนใจนะครับเราก็จะมี คล้ายๆกับเจ้าหน้าที่เนี้ยเข้าไป check up ให้แล้วก็วิเคราะห์ในกระบวนการผลิตนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาว่าจุดไหนควรจะนำระบบอัตโนมัติมาใช้นะครับซึ่งเราจะเรียกเจ้าหน้าที่คนนี้ว่าเป็น
ค่ะ อื ม
เอส ไอ นะครับเป็น System Integrator นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมาตรการสนับสนุนในเรื่องของด้านเงินทุนสำหรับผู้ประกอบการ
ค่ะ อ๋อ
เอส เอ็ม อี นะครับครับผม
อ๋อค่ะ เห็นว่ามีทั้งระบบ เอ่อ พัฒนาระบบนิเวศด้วยนะคะ แล้วก็เผยแพร่งานวิจัย ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ทำควบคู่กันไปในหลายๆด้านนะครับก็เพื่อส่งเสริมให้การใช้หุ่นยนต์กับอัตโนมัติเนี่ยแพร่หลายทั่วประเทศครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ทีนี้การส่งเสริมด้าน supply side นะคะ เพื่อให้เกิดอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ แล้วก็ระบบอัตโนมัติในประเทศที่เข้มแข็งเนี่ย มีอะไรกันบ้างคะ
อ๋อครับคือเมื่อกี้ผมพูดในเรื่องของ demand นะครับในเรื่องของการใช้
ค่ะ
ระบบอัตโนมัติในการในในกระบวนการผลิตนะครับเพราะมาถึงตัวอุตสาหกรรมระบบหุ่นยนต์และอัตโนมัติเองนะครับก็เอ่อมันปัจจุบันเนี้ยก็มีการใช้มากขึ้นนะครับพอเนื่องจาก Smart Home Smart Factory Smart Office อะไรนะครับก็เลยทำให้พวกอุตสาหกรรมภายในประเทศนะครับอย่างเช่นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะรวมทั้งอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลอุปผลิตอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับมีการขยายตัวตามไปด้วยนะครับซึ่งอุตสาหกรรมเหล่านี้ประเทศไทยต้องบอกว่ามีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับพวกอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะเนี่ยเราก็อาจจะมีมาตรการเสริมไปเพื่อให้เขาสามารถผลิตรองรับได้
อืม ค่ะ
เรื่องของการพัฒนาระบบ automation ได้นะครับ ปัญหาข้อขวดในปัจจุบันเนี้ยฮะจะอยู่ตรงที่ผู้ประกอบการที่เป็น เอส ไอ ที่เมื่อกี้ผมพูดถึงนะครับ ก็คือ System Integrator เนี่ยครับก็ยังขาดความรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์ระบบ แล้วก็การเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ครับเราทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองก็เล็งเห็นปัญหานะครับ เราก็จะพยายามช่วยแก้ปัญหาไป step by step นะครับครับ
อืม ค่ะ น่าสนใจมากนะคะ ตอนนี้มีการพัฒนาหรือว่าสร้างบุคลากรเนี่ยเพื่อที่จะรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติและดิจิทัลในประเทศยังไงบ้างคะ
ครับเออคือเอ่อ Key Man เลยก็คือตัวที่เป็นอ่า System Integrator นะครับ คือ System Integrator เนี่ยปัจจุบันเนี้ยประเทศไทยในในประเทศไทยนะครับอ่ามีการใช้ เอส ไอ ในประเทศไทยเนี้ยค่อนข้างน้อยตกประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบนะครับแล้วก็ทาง
อืม
เอส ไอ ซึ่งหมายถึงผู้ประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบพัฒนา
ค่ะ
คือก็จะมีความขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วก็ไม่สามารถตอบสนองการออกแบบในลักษณะของ total solution ได้ หมายถึงพวกอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับ
อืม
หรืองานที่มีความซับซ้อนได้นะครับ สิ่งที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมจะดำเนินการก็คือว่าเราก็จะมีการพัฒนา เอส ไอ ให้มีทักษะในเรื่องของการวิเคราะห์อะไรมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็จะมีโครงการที่เรามีการพัฒนาบุคลากรนะครับ เพื่อรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัตินะครับ ก็เหมือนกับก็ให้การ training เอส ไอ นะครับ ให้เขารู้ว่าจริงๆนอกจากความความสามารถความเชี่ยวชาญในเรื่องของระบบซอฟต์แวร์เครื่องกลแล้ว
อืม
ยังมีประเด็นอื่นนะครับ ที่น่าจะมีการเพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับอะไรคือปัญหา pain point แล้วก็มีการเสาะหาเทคโนโลยีหรือ solution นะครับ แล้วก็สามารถประเมินความคุ้มค่าของโครงการได้นะครับ อันนี้คือตัวตัว โครงการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาบุคลากรนะครับ ซึ่งเมื่อเหมือนกับ
ค่ะ
ภาคการผลิตอย่างเช่นไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะนะครับ รวมทั้งเครื่องจักรกลนะครับ เราก็เลยคิดว่าตัวอุตสาหกรรมที่เป็นอัตโนมัติ แล้วก็หุ่นยนต์เนี้ยก็สามารถจะมีการเติบโตเป็น
อืม
เป็นเป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาลนะฮะที่กำหนดให้อุตสาหกรรมหุ่นยนต์กับอิเล็กทรอนิกส์เนี้ยเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรม New S Curve นะครับ
ค่ะ วันนี้กล่าวขอบคุณมากเลยค่ะคุณดุสิตยังไงเราก็เดี๋ยวมีความคืบหน้ามาคุยกันต่อหวังว่าอุตสาหกรรมนี้ก็จะเติบโตพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและประเทศไทยไปด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะคุณดุสิตสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณดุสิตอนันตรักษ์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการชี้นำและเตือนภัยภาคอุตสาหกรรมค่ะ คุณผู้ฟังคะ